แผนการเดินทางมื้อนี้ก็สิพยายามย่างลงไปให้ไกลที่สุด แล้วก็ทีมงานมันบอกว่าอยู่เบื้องลุ่มนี่สิมีปลาเคิงโตใหญ่ๆเพิ่นว่า <laughs> สิใหญ่ขนาดใด ก็ต้องติดตามชมเด้อ <laughs> อืมเฮาก็สิพยายามเล่นตามหัวแก้งต่างๆ ก็ลองเบิ่งว่าสิมีสัตว์ประหลาดให้เฮาเห็นบ่ <laughs> เป้าหมายมื้อนี้นั่นคือเอ่อปลาก้วนหรือว่าปลาปลาซ่อนงูเห่าอ่าถ้าเป็นทางไทยเพิ่นเอิ้นกันบ้านเฮาเอิ้นปลาก้วนอ่ามาติดตามชมว่ามื้อนี้ข้าพเจ้าสิได้เห็นหน้าปลาก้วนบ่ <laughs> อืมโอ้เอ้าอ่านมาแล้วปลาสุดโอ้ยมันตัวน้อยแท้อ่าอืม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 นี่สยามสปูนอืมตัวน้อยโพดดอกอืมอืมอุ๊บเอ้าเอาได้แล้วโอ้อืมโอ้แฮ่อ่าปลาก้วนปลาก้วนปลาก้วนช่อนงูเห่าช่อนงูเห่าช่อนงูเห่านั่นช่อนงูเห่าโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยอือหือโอ้โหสวยงามสวยงามสุดยอดเลยโอ้บ่ฟ้าวปานนั้นแม่ให้ปลดตัวนี้แล้วซะก่อนอืมปลาช่อนงูเห่าสุดยอดเลยไดนามิกสปูนจากสยามสปูนสิบห้ากรัม <laughs> สวยงามหลาย ปล่อยปลากลับคืนสู่ธรรมชาติ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> สุดยอดเลย ก็ถือว่าเป็นปลากวนหรือว่าปลาซ่อนงูเห่าตัวทบิดของทริปนี้ ไปติดตามชมต่อไปเด้อ